สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสำหรับใครที่สงสัยนะคะในแฮชแท็กของ Twitter เมื่อเช้านี้ใช่ไหมทุกคน ว่าเอ้ย Popcat คืออะไรทำไมไอ้ Popcat เนี่ยมันถึงสามารถที่จะติดเทรนทวิตเตอร์ได้ทีแรกเราก็งงงมาก คือเข้าไปอ่านในทวิตก็งงทุกคน ก็เลยมา search อินเทอร์เน็ตแล้วก็หาคำตอบกันนะคะ ว่าไอ้ Popcat นี่มันคืออะไร เพราะว่าพยายามแล้วพยายามอีกที่จะหาคำตอบในทวิตเตอร์แต่ก็ยังงงอยู่ดีอะทุกคน ก็เลยมาคลิกดูนะคะ ที่ตอนนี้ค่ะทุกคน popcat.click นะคะทุกคน หลังจากที่คลิกเข้ามา มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาคลิกดูนะคะ ก็คือไอ้แมวตัวนี้เดี๋ยวพาคลิกดู นี่เราจะคลิกที่ปากของมันนะคะ ทุกคน นี่นี่นี่ <laughs> คือเขาจะนับเวลาที่เราคลิกเห็นไหมไอ้ตัวเลขข้างบนหัวแมวอะค่ะทุกคน มันจะขยับเปลี่ยนไปตามจังหวะที่เราคลิกทุกคนนี่ มันจะนับตามจำนวนที่เราคลิก เนี่ยเนี่ยเห็นไหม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  นี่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 โอ้เห็นไหม แล้วทีนี้แต่ละประเทศก็จะแข่งกันนะคะทุกคน มันเหมือนมันเป็นเทรนแข่งกันโดยอัตโนมัติขึ้นมาน่ะ นี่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 เห็นไหม แสดงว่าตอนเนี้ยเรานั่งคลิกไอ้แมวตัวเนี้ยอยู่ประมาณ 151 ครั้งอ่ะทุกคน นี่มันก็จะนับนับไปใช่ไหม แล้วกลายมาเป็นสถิติ ซึ่งสิ่งที่น่าแบบน่าปลาบปลื้มเรียกแบบนี้ได้ไหม แบบว่าคนไทยเราไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกก็คือ ตอนนี้สถิตินะคะทุกคนที่ทำให้มันติดเทรนทวิตเตอร์นี่ทุกคนลงมาดูข้างล่าง ปรากฏว่าไทยแลนด์จ้า ขึ้นอันดับหนึ่ง ขึ้นอันดับหนึ่งจ้า ในการที่จะไปกดไอ้หน้าแมวตัวเนี้ยเนี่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 ยให้มันอ้าปากปั๊บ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 อยู่เนี่ย กลายเป็นว่านับสถิติรวม ของผู้ใช้ชาวไทยนะทุกคนนะ แบบ worldwide นะทุกคน คนไทยค่ะทุกคนสามารถร่วมแรงร่วมใจกันทำสถิติได้อันดับหนึ่งทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะพาคลิกดูนะคะ จึง นี่เห็นไหม ทุกคน เป็นอันดับหนึ่งของ worldwide เลยนะทุกคนเนี่ยไทยแลนด์จ้ะทุกคน ชนะไต้หวันเลยนะเนี่ย เนี่ยแล้วทุกคนเห็นฝั่งทางนี้ไหม ตัวเลขค่ะ นี่ตัวเลขที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย คือเรากำลังช่วยกันปั่นกันคลิกอยู่นะทุกคนนะ นี่ เห็นไหม มันวิ่งอยู่ตลอดเลย แล้วจะบอกว่าฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง เรียกได้ว่าฮิตกันทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ไม่แปลกค่ะ นี่เห็นไหม ทำลายสถิติเลยจ้า ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองนี่เป็นไต้หวัน อันดับสามเป็นมาเลเซียค่ะ อันดับสี่ค่อยมาฟินแลนด์ แล้วก็สวีเดนมาอันดับห้าโปแลนด์มาอันดับหกโอ้โห เดนมาร์กมาอันดับเจ็ดจ้า มาดูซิว่าในเอเชียของเรา มีประเทศไหนอีกบ้าง ลาวก็มี อินโดนีเซียก็มีจ้า ฮ่องกงมาใกล้ๆกันเลย โอ้รัสเซียอเมริกัน เวียดนามก็มาเรียกได้ว่าเล่นกันแทบจะทุกประเทศเลยเนี่ย ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆ อย่าเรียกได้ว่าทั่วบ้านทั่วเมืองเลย ทั่วโลกเลยจ้า นี่นี่ เออแต่ว่ามีบางประเทศตอนนี้เขาน่าจะนอนอยู่มั้ง ไม่แน่ใจนะเขาน่าจะนอนอยู่เพราะว่าบางประเทศเนี่ย นิ่งๆไป คิดว่าเวลานาฬิกาเวลาบ้านเขาน่าจะกำลังนอนอยู่นะคะ นี่เห็นไหม โอ้กี่ประเทศเนี่ย ทำไมมันดังได้ขนาดนี้ โอ้200กว่าประเทศเลยจ้ะที่ขึ้น leaderboard ในตอนนี้ โอ้ไทยแลนด์ พอเราจะร่วมแรงร่วมใจกันคือ ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ ขึ้นมาข้างบนยังปั่นไม่หยุดค่ะทุกคนดู คือวิ่งไปเยอะมากแล้วแบบทิ้งห่างไปเยอะมากเลยดิ โอ้ คือทิ้งห่างเยอะมากเลยนะอันดับหนึ่งของเรานี่เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรกันเลย นั่งคลิกอย่างเดียว <laughs> เอาจริงๆ นี่เดี๋ยว เพิ่มสถิติช่วยเขาหน่อย <laughs> แล้วทุกคนจะบอกเลยนะคะว่าอีเมลตัวเนี้ย คืออะไร ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่า เอ้ย แล้วที่มาที่ไปของมันคืออะไร ที่มาที่ไปของมันนะคะ ไอ้เจ้าแมวน้อยตัวเนี้ย เนี่ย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 จริงๆแล้วค่ะ มันมีชื่อว่า Oatmeal ค่ะทุกคน ใช่ มันมีชื่อ มันมีตัวตนจริงๆนะทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บฟังเสียง ฟังเสียง ปั๊บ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  <laughs> น่ารักนะ ก็คือเจ้าแมว Oatmeal ตัวนี้ค่ะนี่ชื่อของเขาคือ Oatmeal นะคะทุกคน น้อง Oatmeal ก็คือเขาเป็นแมวของผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งอ่ะ ชาวอเมริกันค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ แมวเขาตัวเนี้ยคือเริ่มแรกอ่ะ เจ้าแมวตัวเนี้ย เจ้าแมวน้อยตัวเนี้ย คือเจ้า Oatmeal เนี่ยเขาก็เหมือนแบบอ้าปากแบบกำลังจะกินแมลงอยู่อะไรเขาคือไม่ใช่กำลังจะกินหรอกเขาเห็นแมลงบินอยู่ อันนี้เรื่องเล่านะคะ ทุกคนที่แอดไปหาข้อมูลมา ก็คือว่าเขาอ่ะเห็นแมลงบินอยู่ข้างนอก แล้วเขาก็แบบเหมือนอ้าปากแบบเล่นปั๊บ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 แบบเนี้ย ก็คือแบบเหมือนแบบหยอกล้อแมลงตัวนั้นเหมือนจะอ้าปากกินอ้าปากงับอะไรอย่างเงี้ย เออนั่นแหละที่มาที่ไปของเขา แล้วทีเนี้ยเจ้าของเขาอ่ะ ก็เลยเห็น ก็เลยมันถ่ายไว้ ถ่ายไว้คือแบบมันน่ารักดีอะไรอย่างงี้ก็เลยถ่ายไว้ จากนั้นก็เอามาตัดต่อค่ะ แล้วก็ใส่เสียงเนี่ย คือตัดต่อแมวของเขาเนี่ยกำลังอ้าปากปั๊บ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 อยู่แบบเนี้ย แล้วก็ใส่เสียง sound effect ลงไป เสียงไอ้นี่แหละ เสียงเนี้ย นี่ เสียงแบบนี้แหละ ทีนี้หลังจากนั้นน่ะเขาก็เลยเอาไปลงในเว็บเว็บหนึ่งค่ะทุกคน นั่นก็คือเว็บที่ชื่อว่า Reddit คือไอ้เว็บเว็บเนี้ย คือไอ้แมวตัวโปรดของเขาเนี่ยหลังจากที่เขาตัดต่อเสร็จใช่ไหมเขาเอาลงไปในเว็บเว็บเนี้ย ซึ่งมันอารมณ์ก็ประมาณเว็บแบบเว็บที่ฮิตฮิตในบ้านเขาอะอารมณ์แบบพันทิปบ้านเรานั่นแหละ แล้วทีเนี้ยอยู่ๆจ้า คือมันดังเฉยเลยอะกลายเป็นว่าคลิปเนี้ยกลายเป็นแบบมีมคนรักแมวอะ <laughs> กลายเป็นแบบเจ้าแมวน้อยตัวเนี้ยไอ้เจ้า Oatmeal เนี่ยกลายเป็นขวัญใจของหลายๆคนแล้วแบบ กลายมาเป็นแบบเนี่ยเกมตัวเนี้ยเนี่ยที่สร้างขึ้นมาให้คนแบบกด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 แล้วนับสถิติอะทุกคนสถิติของการคลิกอะ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะอ้าปากปั๊บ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 หนึ่งครั้งอ้าปากหนึ่งครั้งแบบงับงับงับหนึ่งครั้ง ก็จะนับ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 สถิติแบบเนี้ย แล้วนับกันเป็นประเทศอะ คือแบบสร้างความสามัคคีโดยไม่ได้นัดหมายอะทุกคนจริงๆเนี่ยมันก็น่ารัก คือเราก็งงเหมือนกันเนี่ยกดจนนิ้วจะล็อกแล้วเนี่ย นี่ เราก็ยอมใจเหมือนกันเนาะคือมันสนุกตรงไหนอะคือแบบหาความสนุกได้ไหม ได้แหละเนี่ย มันก็ไม่ต้องไปต่อสู้กับใครเนาะ เนี่ย แล้วเหมือนแบบมันสร้างความสามัคคีโดยอัตโนมัติอะว่าแบบเอ้ย ประเทศของเราต้องขึ้นสถิติให้ได้ประเทศของเราจะต้องชนะ นี่ โดยที่แบบนั่งคลิกเฉยๆอะไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวจะพาดูสถิติ ที่กำลังวิ่งอยู่ตอนนี้นะทุกคน นี่อีกครั้งอีกครั้ง นี่ อ่ะทำไมไม่วิ่งล่ะ อ่ะน่าจะกำลังรันอยู่แน่เลย แน่แน่แน่วิ่งดิ อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเควิ่งแล้วค่ะ นี่เห็นไหม โอ้ สุดยอดสุดๆจริงๆ ทีแรกอะก็ไม่คิดหรอกนะว่ามันจะสนุก แต่พอเข้ามากดไปกดมามันก็สนุกเหมือนกันเนาะ เอาจริงทุกคนคือแบบฮิตจริง <laughs> ฮิตแบบระเบิดเถิดเทิงจริงๆ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ทีนี้ทราบหรือยังว่า #popcat ใน Twitter เนี่ย มันคืออะไร มันก็คือสิ่งที่เราอะเล่าไปเมื่อกี้นั่นแหละ โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไร้สาระหน่อยนะคลิปนี้ แต่ว่าอยากลงอะคือแบบไขข้อข้องใจของตัวเองเหมือนกันที่เห็นเมื่อเช้านี้นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย